สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดระยองกับที่ดินสวยสวนทุเรียนพันหมอนทองนะครับ เนื้อที่ตามเอกสาร สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวา ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จนะครับ ตำแหน่งพิกัดของที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบล กองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ ส่วนราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาท ราคาท่านสามารถต่อรองกับ ท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง ท่านสามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่มีรูปแปลงที่สวย ติดถนนสองด้านนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ความยาวขนานตามถนนก็ประมาณ แปดสิบ เมตร ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ มีทุเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ต้นนะครับ อายุ ห้าถึงหก ปี เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ มีทุเรียนต้นสวยๆ งามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ฝั่งทางซ้ายก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ ติดถนนสาธารณะเป็นถนนดินนะครับ ความยาวขนานตามถนนก็ประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวาความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินติดคลองนะครับ ความยาวขนานตามคลองก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เมตรนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยติดถนนติดน้ำนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้ถนนเส้นหลักถนนสุขุมวิทเพียง สอง กิโล อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้กรมที่ดินอำเภอแกลงเพียง เจ็ด กิโลนะครับ เดินทางก็ประมาณ สิบ กว่านาทีก็ถึงแล้วนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้านนะครับ ในสวนทุเรียนก็จะมีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านพักชั้นเดียว และก็ยังมีห้องเก็บอุปกรณ์การเกษตรอีกด้วยนะครับ และก็ยังมีสระน้ำอีกหนึ่งสระ ไว้สำหรับทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ มีน้ำ ใช้เพียงพอนะครับ ในบริเวณพื้นที่ของสวนทุเรียนทั้งหมดนะครับ ได้ติดระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ไว้เต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวนทุเรียนสวนนี้เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการสวนทุเรียนในจังหวัดระยองนะครับ เป็นการลงทุนที่น้อยแต่ได้กำไรมากคุ้มค่าเลยนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ต้น อายุประมาณ ห้าถึงหก ปี เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ต้นทุเรียนก็ยังสาวๆอยู่ ท่านสามารถเก็บผลผลิตจาก ทุเรียนได้ยาวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีได้เลยนะครับ ปีหนึ่งมีรายได้จากการขายผลผลิตขายทุเรียนได้หลักหลายล้านบาทเลยนะครับ ท่านสามารถคืนทุนได้ภายในไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ และท่านก็จะได้สวนทุเรียนสวนนี้ฟรีๆในอนาคตนะครับ และถ้าหากท่านขายทุเรียนขายสวนทุเรียนแปลงนี้ไป ท่านก็จะได้กำไรขึ้นอีกอย่างมากมายนะครับ ในอนาคต สวนทุเรียนที่ดินในจังหวัดต่างๆ มีราคาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ จะพาทุกท่านเดินชมบริเวณพื้นที่ของแปลงทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนก็ได้ติดระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ไว้เต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถมาเปิดปิดใช้น้ำได้เลยนะครับ ตอนนี้ท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านกำลังฉีดพ่นฮอร์โมนรดใบทุเรียนอยู่นะครับ เป็นสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำและดินนะครับ ดินดีมาก ต้นทุเรียนแต่ละต้น สมบูรณ์ใบเขียวๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ บริเวณพื้นที่ของสวนทุเรียน ท่านเจ้าของที่ท่านก็ได้ตัด หญ้า อย่างสวยงามเลยนะครับ ท่านจัดการระบบได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนตรงนี้ก็เป็นบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียว ส่วนถนนตรงนี้ก็เป็นถนนในแปลงสวนทุเรียนของเรานะครับ ต้นทุเรียนก็จะสวยๆงามๆ ต้นสาวๆทั้งนั้นนะครับ ต้นทุเรียนไม่สูงนะครับ เก็บผลผลิตได้ง่ายเลยนะครับ เก็บผลผลิตกันได้ยาวๆ หลายสิบปีเลยนะครับ ส่วนสระน้ำตรงนี้ก็เป็นสระน้ำในสวนทุเรียนของเรานะครับ ใช้น้ำตรงนี้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียน มีน้ำให้ใช้อย่างพอเพียงตลอดทั้งปีนะครับ ท่านที่สนใจสวนทุเรียนสวนนี้นะครับ นัดดูสวนทุเรียนได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูน สองหนึ่งสามสี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ